นะสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เซียนยูโรวิเคราะห์แทบตายสุดท้ายโชคชะตาเอาไปแดกกันเช่นเคยนะครับหลังๆเรื่องเก็บคอนเซปต์ตัวเองแล้วนะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเช่นเคยนะครับวันนี้เราหลุดจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา2วันนะครับวันนี้เป็นทางยูโรปาลีกนะมียูโรปาลีกกับยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแต่เราจะเน้นไปที่ยูโรปาลีกแล้วกันนะครับเพราะว่าทีมใหญ่หลายทีม <laughs> ใช้คำว่าโดดลงมาเล่นถ้วยนี้เยอะหน่อยนะครับวันนี้ของยูโรปาลีกเองมีจัดหลายคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรเวอร์คูเซนเอยอาร์เซนอลแมนยูยูเนียนเบอร์ลินจูเวนตุสชัคเตอร์โดเนตมาหมดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจัดกันทั้งเต็มคาราเบลเลยแต่จัดไป4คู่ที่แบบจะวิเคราะห์แบบละเอียดหน่อยนะครับถ้าเอาจัดทุกคู่นี่ชั่วโมงหนึ่งไม่พอนะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับ อีซ้าย Studio ด้วยนะครับและใครสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าลืมแอดไปเป็นเพื่อนกันด้วยนะจ๊ะโอเคไม่ต้องรอช้าจัดกันไปที่คู่แรกที่หลายๆคนน่าจะสนใจหลายๆคนบอกคู่แรกเอาแมนยูได้ไหม เอาตามเวลาอาร์เซนอลก่อน <laughs> เอาอาร์เซนอลก่อนแล้วกันครับอาร์เซนอลครับวันนี้พวกเขาต้องไปเยือนกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งสถิติที่การเจอกันของทั้งสองทีมต้องยอมรับว่าสูสีนะสูสีเลยครับแต่การเจอกันเนี่ยค่อนข้างนานละย้อนไปนู่นเลยครับศึกของทางยูโรปาลีกเหมือนกันแต่ต้องนู่นต้องยุคปี 2018 เลยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเองเนี่ยสามารถพลิกชนะได้แบบฉิวเฉียดนะครับแต่วันนี้เนี่ยทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเองพวกเขาต้องไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่ง 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลค่อนข้างดีนะครับในลีกเองพวกเขา 5 นัดหลังสุดมีสะดุดแพ้ให้กับแมนซิตี้นัดเดียวที่เหลือชนะบอร์นมัธ แบบพลิกนรกเลยนะถ้าเราจำกันได้นัดล่าสุดก่อนหน้านี้ชนะเอเวอร์ตันเลสเตอร์แล้วก็แอสตันวิลล่านะครับส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนเขาคือทีมนำของลีกโปรตุเกสครับฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ต้องยอมรับว่าสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นทีมที่มีความสามารถเฉพาะตัวดีมากๆนะเป็นทีมที่เล่นมีความสามารถเฉพาะตัวดีมากๆแล้วรูปแบบของทางสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยคือเหนียวระบบ 3-4-3 ของสปอร์ติ้งลิสบอนเองต้องยอมรับว่ามันถูกที่ถูกเวลาไปหมดเกมรับดีเกมรุกโดดเด่นถือว่าลิสบอนเองไม่ธรรมดานะครับก่อนที่จะเข้ามารอบนี้แกอัดทางมิดเดอร์แลนด์นอกบ้านไป 4-0 นะครับในลีกเองนี่ล่าสุดก็กดไปอีก 3 เม็ดโดยไม่เสียประตูนะซึ่ง line up ของทั้ง2ทีมเนี่ยต้องยอมรับว่าพอมาเช็ค line up เนี่ย อาร์เซนอลเองถ้วยนี้ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเองน่าจะไปโฟกัสในบอลลีกซะส่วนใหญ่ไหม เพราะว่าตัวนักเตะของอาร์เซนอลหลายๆตัวนี่ต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมานี่กำศึกหนักค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยเอ่ยในลีกเองแล้วก็ปัญหาอาการบาดเจ็บหลายๆตัวก็เหมือนกับเขาเรียกว่าสลับกันเจ็บสลับกันลงอย่างล่าสุดโอเดกาดเองก็เหมือนจะมีปัญหากล้ามเนื้อกระตุกแต่โชคดีที่โทมัสปาเตกลับมาได้น่าจะเลือกใช้เป็นทางวีเอราส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนนี่สายวิ่งเลยครับนูโน่ซานโตสเอยริคาโดอัสเกโตหรือแม้กระทั่งตัวคาวาคาสรวมถึงมาคัสเอ็ดวาร์ดเนี่ยพวกนี้คือสายริมเส้น ล้วนๆนะฮะอย่างที่บอกครับลิสบอนเองเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีแล้วเกมส่วนของเขานี่คือโดดเด่นมากส่วนอาร์เซนอลเองเนี่ยอาร์เตต้าเองน่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเหมือนคู่เซนเตอร์อาจจะต้องมีการใช้ทางจาคอบเข้ามาช่วยนะจาคอบคิวเวอร์เองอาจจะต้องมาช่วยครับเพราะว่ากาเบรียลมาคาเยสเนี่ยในช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าในหลายๆนัดเนี่ยไม่ 100%ริมเส้นซ้ายขวาอาจจะเอาสายแข็งเลยครับไม่เป็นเบนไว้ก็เป็นทางโทมิยาสึมิดฟิลด์คู่กลางเป็ดแน่นอนครับจอร์จินโยเองยังไม่พร้อมนะครับโอเดกาดเองต้องดูว่าจะ สามารถมีชื่อตัวสำรองหรือเปล่าฟาบิโอวิเอราหรือแม้กระทั่งแดนน่าเนี่ยยกชุดเลยใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับเพราะว่าบูกโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่เอง2ตัวนี้หรือแม้กระทั่งตัวทอสซาเองในช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าคือใช้งานหนักจริงๆบูกโยซาก้าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นนี่แต่ละนัดนี่ขาดซาก้าเหมือนขาดใจนะแล้วนัดนี้การไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนอาร์เซนอลเองน่าจะพยายามดึงเอาเสมอให้ได้นะครับเพราะว่าอีกนัดหนึ่งเนี่ยกลับมาเล่นที่บ้านของตัวเองแต่อย่างที่บอกครับคู่นี้ถ้าจะให้เลือกผมบอกเลยครับยูโรปาลีกนัดแรกเนี่ยพยายามอยู่กับเจ้าบ้านเลยครับเพราะว่าบอลถ้วยลักษณะนี้เนี่ยบ้านใครบ้านมันจริงๆนะแทบจะเกือบ 80-90% นะครับฟุตบอลลักษณะนี้จะบ้านใครบ้านมันนัดนี้ผมยังมองว่าสปอร์ติ้งลิสบอนครับยืนพื้นไม่แพ้นะคู่นี้สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยยืนพื้นไม่แพ้1เลยด้วยความพร้อมของทีม2การโฟกัสบอลถ้วยเนี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนกับตัวอาร์เซนอลการโฟกัสต่างกันเยอะนะอาร์เซนอลเองเนี่ยดูจากการปรับตัวหรือแม้กระทั่งดูจากการ drop ตัวผู้เล่นแสดงให้เห็นว่าอาร์เตต้าเนี่ยไปโฟกัสกับบอลลีกซะส่วนใหญ่เพราะอย่าลืมว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก กับบอลไม่ใช่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกกับบอลลีกเนี่ยเวลามันได้มันต่างกันเยอะนะครับยูโรปาลีกคุณได้แชมป์ก็จริงแต่คุณเลื่อนชั้นไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นคือจบแต่ถ้าบอลลีกคุณได้แชมป์ลีกคุณได้ชื่อเสียงคุณได้เกียรติประวัติแล้วก็ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยมันต่างกันเยอะอย่างที่บอกมันต่างกันเยอะครับผมมองว่าอาร์เตต้านัดนี้น่าจะมีการปรับเปลี่ยน อาจจะเอาตัวสำรองลงเยอะหน่อยแล้วก็ดูว่านัดต่อไปที่ไปเล่นในบ้านมีโอกาสจะพลิกกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนเลยมองว่าคู่นี้เนี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนน่าจะสามารถเอาชนะแต่ก็ไม่แพ้อาร์เซนอลแน่ๆผมมองนะในบ้านโอ้โหแล้วลิสบอนในช่วงหลังต้องยอมรับว่าฟอร์มการเล่นของลิสบอนเองนี่จี๊ดจ๊าดคือจี๊ดจ๊าดเลยครับบอลอย่างกับบอลฮอลแลนด์เลยนะบอลตะเกตโปรตุเกสสมัยนี้นะถือว่าได้เลยนะครับคราวนี้เราข้ามมาดูอีกคู่หนึ่งกันหน่อยดีกว่าครับทัพปีศาจแดงนะทัพปีศาจแดงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้พวกเขาใช้คำว่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางเรอัลเบติสนะครับได้เล่นในที่โอลด์แทฟฟอร์ดก่อนนะครับซึ่งยูไนเต็ดเองต้องยอมรับทุกอย่างดีหมด อยู่อย่างเดียวเลยครับคือสภาพจิตใจเท่านั้นเลยครับเพราะว่าก่อนเริ่มเก็บกับเบติสเองเมื่อสุดสัปดาห์พวกเขาใช้คำว่าขึ้นสู่สวรรค์ชั้น 7 โดนไป 7 เม็ดนะครับกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลนัดนี้ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบติสซึ่งโดยปกติบอลอังกฤษกับบอลสเปนมันคือบอลเข้าทางกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเพราะว่า บอลสเปนเนี่ยเป็นบอลที่เขาเรียกว่าเล่นออกวงกว้าง speed สโบวงกว้างว่าวงกว้างนะ speed ฟุตบอลแดนกลางจะไม่ได้หนักมาก ซึ่งมันจะไม่ค่อยชอบบอลอังกฤษ เพราะบอลอังกฤษเป็นบอลที่เล่นแดนกลางค่อนข้างหนัก เข้าบอลค่อนข้างเร็วมันเหมือนแพ้ทางกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับเลยกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดนี้เนี่ยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบติสเองไม่น่าใช่งานยากไม่น่าใช่งานยากเลยเพราะว่าเบติสเองสถิติในลีกเองก็ไม่ได้ดีนะล่าสุดเนี่ยสามารถยันเสมอตัวเรียลมาดริดได้ก็จริงแต่ก่อนหน้านี้เจอทั้งตัวเอลเช่หรือแม้กระทั่งเจออัลมาเรียเองเบติสเสีย2ลูกขึ้นตลอดซึ่งเกมรับของเบติสมันเห็นได้ชัดครับว่าเกมรับของทางเรียลเบติสเองเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะถ้าเทียบกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนตัวการจัดตัวผู้เล่นนี่แหละ ปัญหาคืออยู่การจัดตัวผู้เล่นเนี่ยแหละเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องยอมรับว่าในช่วงหลังเนี่ยบอลลีกเขาไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่ต่างกันกับอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าในลีกเองด้วยศักยภาพทีมหรือแม้กระทั่งคะแนนที่ตามโซนหัวตารางอยู่เนี่ยเหมือนยูไนเต็ดเองไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่แต่ทุกครั้งที่เป็นบอลถ้วยสังเกตไหมทุกครั้งที่เป็นบอลถ้วยอีริกเทนฮากจัดชุดใหญ่ลงตลอดนะครับใช้คำว่าชุดใหญ่ลงตลอดแล้วนัดนี้ก็น่าจะเป็นชุดใหญ่เหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะมีเปลี่ยน speed ฟุตบอลเพราะว่าพอเจอเบติสเนี่ย บอลสเปนเนี่ยมันเป็นบอลที่ทำให้ช้า แมนยูอาจจะต้องใช้ความเร็วนั่นหมายความว่าเวกฮอร์สอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นในนัดนี้อาจจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับหรือแม้กานาโชหรือเจดอนซานโชก็ว่าไปตามนั้นครับซึ่งคู่นี้อย่างที่บอกครับยังไงโดยส่วนตัวยังมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสภาพความพร้อมด้วยสไตล์ฟุตบอลอังกฤษกับสเปนที่มันสวนทางกันโดยรูปแบบอยู่แล้วแล้วเบติสเองก็ถือว่าเป็นทีมระดับกลางของทางสเปนเองที่ ไม่มีอะไรเลยยิงน้อยกว่าโซนกลางตารางกับท้ายตารางด้วยนะเบติสแต่ไปหนักเสมอค่อนข้างเยอะแล้วไม่ค่อยแพ้นัดนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะกำชัยได้ไม่ยากนะคู่นี้ยังอยู่กับทัพปีศาจแดงนะครับพยายามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยืนกำแพงสักเมตร 25ได้อยู่นะได้อยู่นะครับแต่ถ้ากำแพงอยู่เฉยๆทะลุ2เมตรอย่าไปยุ่งกับมัน <laughs> อย่าไปยุ่งกับมันนะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพราะว่าช่วงหลังนี้ก็ต้องยอมรับว่าฟุตบอลเนี่ยมันเริ่มมีการพลิกแพลงแต่โดยส่วนตัวผมยังมองว่าถ้าเป็นรอบน็อกเอาท์เนี่ย เจ้าบ้านเนี่ยมีโอกาสชนะอยู่คืออัตราเฉลี่ยและสูงกว่าตั้งแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วถูกไหมตั้งแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วครับปัดไป2คู่ของอังกฤษคราวนี้เรามาดูอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจครับยูเวนตุสดีกว่านี่ตัวชอบเลยยูเวนตุสเองนี่นัดล่าสุดต้องยอมรับว่าพวกเขามีสะดุดเล็กน้อยใช้คำว่าเล็กน้อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอเรกีเองถือว่าเจอแผนเด็ดของยูเวนตุสที่ทำให้ฟอร์มการเล่นของยูเวนตุสค่อนข้างโดดเด่นนะแต่นัดล่าสุดเนี่ยไปแพ้ให้กับโรม่านะครับใช้คำว่าไอ้แพ้ไอ้ทีมที่ไม่น่าแพ้ ซึ่งยูเวนตุสเองในช่วงหลังต้องยอมรับว่าฟอร์มการเล่นแล้วก็ด้วยนักเตะเองเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ นักเตะหลาย ๆ ตัวที่เคยมีปัญหาอาการบาดเจ็บหรือฟอร์มการเล่น drop ลงไปทั้งตัวดิมาเรียเอยเคียซ่าเอยพ็อกบาวาฮาโรวิดหรือแม้กระทั่งมิดฟิลด์ตัวกลางเยอะ ๆ เนี่ยกลับมาเล่นดีในช่วงเวลานี้ ส่วนไฟบวกเองเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมของเยอรมันที่เล่นบอลเฉยๆ ใช้คำว่าอย่างนี้ได้ไหมไฟบวกเองแกอยู่โซนหัวตารางก็จริงนะ หลายๆ คนสงสัยพี่ไฟบวกอยู่หัวตาราง แต่แม่งยิง 35 ลูก น้อยกว่าพวกไมล์น้อยกว่าโซนกลางตารางด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับไฟบวกเองเป็นทีมที่เล่นด้วยได้ยาก เป็นทีมที่ดึงจังหวะช้าๆ ส่วนมากเกมจะเป็นเกมรับและสวนกลับซะส่วนใหญ่ ซึ่งพอเจอยูเวนตุสเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ายูเวนตุสเองในชุดนี้เนี่ยระบบ 3-5-2 ของยูเวนตุสเองเป็นระบบที่ทำให้นักเตะหลาย ๆ ตัวเล่นดี วาฮาโรวิดแองเคลดีมาเรีย หรือแม้กระทั่งตัวปาราเดสเอง ด้านขวาพวกกอราโด หรือแม้กระทั่งคอสติกเองถือว่าในช่วงหลังกลับมาเล่นดีนะครับ ส่วนของไฟบวกเนี่ยมันเป็นบอลฉาบฉวยซะส่วนใหญ่เลยมองว่าคู่นี้จูเวนตุสครับด้วยสไตล์บอลที่ค่อนข้างพร้อม สภาพนักเตะที่ค่อนข้างโอเค และที่สำคัญการโฟกัสบอลถ้วยคือจุดสำคัญของยูเวนตุสในฤดูกาลนี้เลยนะเหตุผลหลักที่พูดอย่างนี้เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ายูเวนตุสในลีกเขาโดนตัดคะแนน พอเขาโดนตัดคะแนนโอกาสที่เขาจะขึ้นมาอยู่ในโซนที่สามารถไปเล่นบอลยุโรปได้เนี่ยค่อนข้างยากยากเลยครับ ในลีกยูเวนตุสตอนนี้เนี่ยห่างจากโซนที่จะไปเล่นบอลยุโรปเนี่ยเป็น 10 คะแนนนะ เพราะว่าโดนตัดไป 15 คะแนน แต่การได้แชมป์บอลถ้วยยูโรปาลีกมันคือเส้นทางเดียวที่สามารถพาไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ง่ายที่สุด นั่นยูเวนตุสถ้วยนี้ต้องโฟกัสมาก ๆ เลย แล้วด้วยความพร้อมครับ อย่างที่บอกโดยส่วนตัวชอบยูเวนตุสเป็นพิเศษอยู่แล้ว คู่นี้ยังมองว่ายูเวนตุสสามารถชนะฝ่ายบวกได้ไม่ยากนะ เป็นไง จัดไปเรียบร้อย 3 คู่ มีถูกไม่น่าจะไม่ถูกใจอยู่คู่เดียวฮะสปอร์ติ้งลิสบอนใช่ไหมพี่อ้นวันนี้อยู่กับสปอร์ติ้งเจ้าบ้านอะแล้วอาร์เซนอลไปเยือนกูอาร์เซนอลเอาตัวสำรองลง เช็คตัวสำรองเลยครับกูเอาอาร์เซนอลเอาตัวสำรองลงนะ เอาตัวจริงเล่นกับสปอร์ติ้งยังเหนื่อย เหตุผลที่พูดอย่างนั้นเพราะอะไรสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นทีมที่เล่นเกมกว้างแล้ว speed บอลสูงสปอร์ติ้งเล่นเหมือน PSV Eindhoven เหมือนกันเลย สไตล์การเล่นบอลเหมือนกันเลยครับ การขึ้นบอลระบบ 3-4-3 ริมเส้นหนักๆ วิงซ้ายวิงขวาทะลุทะลวงเยอะๆซึ่งในรอบก่อนหน้านี้อาร์เซนอลเจอ PSV อาร์เซนอลโดนนะถูกไหมอาร์เซนอลโดนนะ ถึงบอกว่าด้วยสไตล์ฟุตบอลน่ะมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจเลยโดยส่วนตัวชอบครับ เราเอาชัคเตอร์โดเนตดีกว่านะชัคเตอร์โดเนตครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ16 ทีมพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางเฟยนูร์ดซึ่งชัคเตอร์โดเนตเองต้องยอมรับว่าสถิติการเจอเฟยนูร์ดดีกว่า ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับและสถิติในลีกชัคเตอร์โดเนตเขาถือหัวตารางของทางยูเครนอยู่แล้วนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างคงเส้นคงวาแล้วที่สำคัญในยูเครนเขาคือ number แหละเขาคือ number one เลยนะเล่นดีในบ้านดีนอกบ้านเยี่ยมต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยส่วนเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นทางตัวฮอลแลนด์ส่งเข้าประกวดแต่บอลฮอลแลนด์ปีนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะบอลฮอลแลนด์ปีนี้หลายๆทีมที่เข้าสู่รอบลึกๆในถ้วยยุโรปหลายๆทีมไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับเลยกลายเป็นว่าคู่นี้อย่างที่บอกไว้เลยครับเจ้าบ้านแล้วดันเป็นเจ้าบ้านสายเขี้ยวอย่างชัคเตอร์โดเน็ตด้วยนะครับแล้วชัคเตอร์โดเน็ตเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นในบ้านดีจริงๆถ้าเราจำได้ก่อนหน้านี้ที่ชัคเตอร์จะลงมาเล่นบอลยูโรป้าแกอยู่สายเดียวกับเรอัลมาดริดไปพลาดท่าคาบ้านชัคเตอร์มาเรียบร้อยนะซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้อย่างที่บอกครับไม่ง่ายไม่ง่ายคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเลยมองว่าการที่ชัคเตอร์โดเน็ตเองได้เล่นในบ้านก่อนความพร้อมของสไตล์ฟุตบอลยูเครนกับทางฮอลแลนด์ซึ่งเฟเยนูร์ดเองถามว่าในลีกแกเล่นดีไหมเล่นดีนะแต่ เวลาออกมาเนี่ยมันเหมือนสไตล์บอลของทางฮอลแลนด์ปีนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนไฮบริด จะเร็วก็ไม่เร็วจะช้าก็ไม่ช้ามันดูครึ่งครึ่งกลางๆซึ่งมันดักทางได้ง่ายมันเลยกลายเป็นว่าพอชัคเตอร์โดเน็ตซึ่งชัคเตอร์โดเน็ตเนี่ยบอลในบ้านคือบอลวิ่งสู้ตายเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีสถิติการวิ่งในเกมฟุตบอลเยอะติดอันดับต้นๆเลยนะครับเล่นดีไม่ดีไม่ว่าแต่วิ่งเยอะไว้ก่อนนะชัคเตอร์โดเน็ตนี่สไตล์นี้เลยแล้วมองว่าคู่นี้ผมชอบชัคเตอร์โดเน็ตนะ จัดไปนะครับ4คู่นี้ชอบสปอร์ติ้งลิสบอนชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็มีจูเวนตุสกับทางชัคเตอร์โดเน็ตนะคราวนี้คู่อื่นที่เตะในเวลาเดียวกันเนี่ยมีโรม่ากับโซซิดัดโรม่ากับโซซิดัดไม่ค่อยอยากวิเคราะห์ครับเกลียดโรม่า <laughs> แต่โรม่าเล่นกับโซซิดัดต้องยอมรับว่าบอลในบ้านครับโรม่าเองยังถือว่ายืนพื้นและสถิติของบอลอิตาลีเวลาเจอสเปน ใช้คำว่าผลงานดีนะต้องพูดอย่างนี้เลยครับไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับเพราะว่าสถิติของบอลอิตาลีพอเจอบอลสเปนเนี่ยผลงานค่อนข้างดีเพราะว่าเหมือนฟุตบอลมันสวนทางกันโดยธรรมชาติครับบอลอิตาลีช้าๆชัวร์ๆเข้าเร็วๆสวนหนักๆบอลสเปนเปิดกว้างๆวิ่งเยอะๆเวลามันจัดกันเนี่ยมันสนุกมันเลยกลายเป็นว่าคู่นี้โดยส่วนตัวชอบโรม่านะชอบโรม่าเนี่ยพอเราชอบโรม่านะเดี๋ยวโรม่ามันจะปิว <laughs> มันจะชอบเป็นอย่างนี้นะ ไม่เข้าใจแต่ก็ยังชอบโรม่าอยู่ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เตะมีเลเวอร์เจอกับเฟเรนวารอสคู่นี้เลเวอร์คูเซนดูดีครับอยู่ที่กำแพงอย่างเดียวเลยเพราะว่าชื่อชั้นของเลเวอร์กับเฟเรนวารอสมันห่างกันค่อนข้างเยอะด้วยลีกด้วยขนาดของทีมด้วยให้เช็คกำแพงเผลอๆกำแพงทะลุ2เมตรได้เลยนะ ดูดีๆนะครับส่วนมียูเนียนเบอร์ลินเจอกับ ยูเนียนเซนเกรอสยูเนียนเบอร์ลินในบ้านดูได้นะดูได้นะครับถ้าไม่เกินสัก25เซน50เซนเนี่ยอยู่ได้อยู่ได้และอีกคู่หนึ่งที่น่าจะใกล้เคียงและสูสีคือเซบีย่ากับเฟเนบาเช่โดยส่วนตัวชอบเฟเนบาเช่ คู่นี้น่าจะเป็นคู่เดียวของยูโรปาลีกที่ผมเลือกทีมเยือนนะครับ เพราะว่าเซบีย่าในช่วงหลังต้องยอมรับมันเป็นทีมระดับกลางตารางไปแล้วนะครับ ไม่ได้มีความคงเส้นคงวา แล้วแต่วันส่วนเฟเนบาเช่นี่คือหัวตาราง เฟเนบาเช่เองในช่วงหลังเขาลุ้นแชมป์และลุ้นถ้วยเกือบทุกนัดนะครับ แล้วไม่ตกรอบต่ำเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมเยือน แต่โดยส่วนตัวมองว่าเฟเนบาเช่น่าจะเบียดเซบีย่าได้นะ เซบีย่าในช่วงหลังเคี่ยวก็จริง แต่พอออกนอกประเทศนี่ก็ หนักหนักใช้ได้หนักใช้ได้นะ เรียบร้อยนะครับ วันนี้เซียนอยู่รู้จัดไปครับ เดี๋ยวคืนนี้มีบรรยายสดน่าจะยาวตั้งแต่คู่อาร์เซนอลเลยครับ เที่ยงคืน 45 ทะลุตี 5 เจอกับแมนยูด้วย ใช้คำว่า 2 คู่บรรยายสดติดๆ เพราะว่ามันห่างกันแค่ 15 นาทีนะ เดี๋ยววันนี้อยู่กันยาวๆ เดี๋ยวไปเจอกันช่วงบรรยายสดด้วยนะครับ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะนี่คือเซียนยูรูวิเคราะห์แทบไทยสุดท้าย โชคชะตาเอาไปแดกเจอกันช่วงบรรยายสดสวัสดีครับผม